สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินจะพาไปชมว่านที่มีลักษณะคล้ายงู เป็นว่านในตระกูลนาคราช ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ชนิดค่ะ แต่ละต้นมีสรรพคุณและความเชื่ออย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ว่านนาคราชต้นที่หนึ่ง มีหลายชื่อเรียกค่ะ เช่น ว่านนาคลดา ว่านพญานาค บางพื้นที่เรียกว่าเฟิร์นก้านดำ หางนาคบก มีลักษณะเหมือนต้นพลับพลึง หลังใบเป็นเกล็ดเหมือนนาคราช ปลายใบจะหลดลงดิน เป็นต้นขึ้นได้อีก ขยายต้นออกไปรอบต้นเดิม ว่านนี้มีสรรพคุณทางเล่นแร่แปรธาตุค่ะ โดยใช้หัวรากและก็ใบ ตำให้ละเอียด คั้นเอาน้ำว่าน และก็กากว่าน นำไปแช่ปรอท ฤทธิ์ว่านจะฆ่าปรอทตาย ปรอทจะแข็งตัวกลมกลึง ใสขาวเป็นวาว มีรัศมี เหมือนปรอทที่ยังไม่ถูกฆ่าพิษ ปรอทนี้จะมีความเป็นกายสิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์เหมือนกับเหล็กไหล หากนำติดตัวเดินทางไกลก็จะไม่เหนื่อยล้า ใส่ปากอมไว้จะไม่กระหายน้ำ ว่านนาคราชต้นที่สองนี้ มีชื่อเรียกว่า ว่านนาคราชปิ่นแก้ว หรือว่านนาคราชงูเขียว เป็นไม้เนื้ออ่อนอายุหลายปี ลำต้นเป็นลายคล้ายงู เป็นเถาทอดเลื้อยยาว ลำต้นอวบน้ำ โตประมาณปลายนิ้วก้อย มีสีเขียวหรือว่าสีเขียวปนแดงเรื่อ เมื่อแก่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แต่กิ่งก้านตามรอยหยัก ว่านต้นนี้ชอบดินร่วนระบายน้ำดี ชอบความชื้นสูง แสงแดดลำไร การขยายพันธุ์ทำได้โดยการปักชำลำต้นนะคะ ส่วนสรรพคุณนะคะ ใช้เป็นยาแก้พิษสัตว์กัดต่อยได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นงู ตะขาบ แมงป่อง โดยเอาเถาโขลกให้ละเอียดผสมกับเหล้า หากถูกงูพิษ ให้คั้นเอาแต่น้ำมาดื่ม แล้วเอากากพอกที่ปากแผล หายแน่นอนนะคะ ถ้าหากถูกพิษตะขาบหรือว่าแมงป่องและแมลงอื่นๆ ก็ใช้พอกอย่างเดียวไม่ต้องกินค่ะ โบราณเชื่อว่าว่านนี้เป็นว่านกายสิทธิ์ เสริมบารมีและมีเอาไว้กันผีกันภัยทั้งปวงได้ ว่านที่สามเรียกว่าเถางูเขียว มีลำต้นเป็นเถาเลื้อยขึ้นอยู่ตามต้นไม้สูงๆ ลักษณะคล้ายกับกล้วยไม้นะคะ เป็นเถาเลื้อยไม่มีใบ จึงดูคล้ายกับงูมาก ลำต้นของเถางูเขียวมีลักษณะเกือบจะกลมหรือว่าแบนเล็กน้อย ยาวเป็นปล้องๆ ผิวต้นเกลี้ยง สีเขียวเข้มเป็นมันเลื่อม ดอกออกตามข้อเป็นช่อสั้นค่ะ ลักษณะดอกมีกลีบเลี้ยงสีขาว กลีบปากสีชมพู มีกลิ่นหอมอ่อนๆตอนกลางวัน กลางคืนจะหอมแรงนะคะ บางคนก็เรียกว่าวานิลาป่า ออกดอกช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมค่ะ เป็นพืชที่กลมกลืนอยู่ในป่า หากไม่ออกดอกจะสังเกตได้ยากมากค่ะ ว่านนาคราชต้นที่สี่นี้ เป็นที่นิยมปลูกกันมากตามบ้านเรือนนะคะ ชื่อว่าว่านพญานาคราช เป็นพืชตระกูลกระบองเพชร มีลักษณะเป็นไม้ฉ่ำน้ำ ลำต้นยาวรูปทรงกระบอก สามารถตั้งได้สูงถึง หกสิบ เซนติเมตร ลำต้นในช่วงแรกเริ่มจะมีขนาดเล็ก ชี้ตรงขึ้นฟ้า และบริเวณลำต้นจะมีหนามอ่อนๆ คล้ายกับหนามของต้นกระบองเพชรค่ะ เมื่อโตลำต้นจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และห้อยลงมาจากกระถางที่เราปลูก ส่วนปลายของลำต้นที่ห้อยลงมานั้น จะชูตั้งขึ้นคล้ายกับส่วนหัวของพญานาค ว่านนี้มีสรรพคุณในการถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย เช่น งู แมลงป่อง ตะขาบ รวมถึงใช้บรรเทาอาการปวดจากสุนัขกัดได้อีกด้วย โดยวิธีการก็คือนำลำต้นมาตำผสมกับเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี หรือน้ำซาวข้าว พอกปิดปากแผลเอาไว้ อาการปวดจะทุเลาลง นอกจากสรรพคุณทางยาแล้ว คนไทยโบราณยังมีความเชื่อกันว่า ต้นพญานาคราช เป็นว่านมงคลแห่งยศถาบรรดาศักดิ์ เมื่อนำมาปลูกไว้ในบ้าน จะเป็นมงคลกับชีวิต ได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง มีคนนับหน้าถือตา และยังเชื่อกันว่า หากใครปลูกเลี้ยงเอาไว้จนกระทั่งผลิดอกออกช่อ จะมีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่น่าเชื่อ และเชื่อด้วยว่าสามารถป้องกันงูเข้าบ้านได้ จบคลิปว่านนาคราชที่มีลักษณะคล้ายงูทั้งสี่ต้นแล้วนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ